ก็คือเอาง่ายๆก็คือดีใจกับพี่แซมดีใจกับมีนเนาะ ก็ไม่มีอะไรอ่ะไม่หรอกมันก็ถึงต้องรวมพูดถึงภาพรวมอ่ะเพราะณวันนี้แล้วถ้าสมมติวันหนึ่งอย่างตอนนึงมันก็คิดว่าช่องวันก็ตัดสินใจทำถูกนะที่แบบว่าไม่ที่ยังออนละครต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ไม่ใช่เฉพาะพี่แซมอย่างตัวมดดำเองกับพี่แซมอย่างเงี้ย มดดำว่าสนิทมันเป็นคนที่สนิทกับพี่แซมอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่มีนอาจจะไม่ได้สนิทนะคะ ก็ มั่มเชื่อว่าวันที่ตกใจ อยู่แล้วแล้วก็ เฮ้ยเหรอพี่แซมแบบว่าอย่างที่พิมพ์ไปคือประคองชีวิตมาทั้งชีวิตแล้วต้องมาโดนเรื่องอะไรอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองค่ะแต่ก็มันก็ต้องกลับไปพูดกันใหม่ว่า วันนี้เขาก็ยังไม่ พ้นเต็มตัวก็ต้องรออีก30วันถูกต้องไหมล่ะ ก็ไม่ใช่อะไรอะค่ะก็ดีใจเวลาที่แบบ เห็นใบเตยเห็นพิงกี้คนรู้จักเราอะ
เหมือนเราแสดงความเห็นในฐานะคนสนิททั่วไป
แค่นั้นเองไม่ค่อยมีอะไรมากกว่านั้นเลยค่ะยังเลยค่ะมาว่าเขาน่าจะอยากจะอยู่กับครอบครัวเขามากกว่าเนาะมันว่ามันต้องการทบทวนอะบางทีคนเราวันนี้คือเวลาเขาโดนทีอะเรามั่มเชื่อว่านักข่าวเอง ก็ซึมอะถูกต้องไหมอะคนที่ถามมาดำอยู่ ก็ซึมแล้วก็ตกใจถูกต้องไหมแต่วันนี้เราก็โล่งใจดีใจที่เขาออกมาอย่างน้อยเราก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ย